สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือสินค้าเถื่อนที่นิยมขายกันตามตลาดชายแดนนั้น นอกจากจะเป็นปัญหาที่ยังไม่มีผู้ใดสามารถแก้ไขได้แล้ว สินค้าผิดกฎหมายพวกนี้ยังถือว่าเป็นหน่วยภาคหนึ่งของธุรกิจ ที่สามารถทำเม็ดเงินกำไรได้เป็นหมื่นล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว แต่ในกำไรที่มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลนั้น มีความข้องเกี่ยวกับการเปิดตลาดเสรีประชาคมอาเซียนในแง่มุมของระบบการคมนาคมขนส่งสินค้า หรือโลจิสติก มีนักเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์ว่าระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก คือระบบขนส่งสินค้าที่ผิดกฎหมาย หรือละเมิดลิขสิทธิ์ และลักลอบนำเข้า มีข้อสงสัยกันค่ะว่า ไทยเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันแน่ เมื่อการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมาถึงอย่างแท้จริงในปี 2558 หนึ่งในข้อถกเถียงหนึ่งในแง่มุมนะคะ คือมาตรการการควบคุมสินค้าและบริการตามตลาดชายแดนค่ะ
สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยฮะต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าทางศุลกากรเองเนี่ยเราดูแลเกี่ยวกับ สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยการนำเข้ากับส่งออก ตามกฎหมายตามหลักนะฮะเราจะดูตรงจุดที่นำเข้าส่งออก ซึ่งศุลกากรควบคุมคล้ายๆว่าควบคุมประตูของประเทศ อยู่ตรงนั้นก็เราจะเข้มงวดสินค้านำเข้า ส่งออกตรงนั้นนะครับ ส่วน สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่อาจจะมีวางขายอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะผลิตอยู่ในนี้หรือลักลอบนำเข้ามาอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลต่อไปครับ
อ๋อรับมาที่พนมเปญ
รับจากพนมเปญ
ครับ
แล้วพนมเปญมาจากจีน
ครับมาของจีนของ
ของจีนใช่ปะ
ครับครับ
แสดงว่าของจีนก๊อปมา
ครับมา
ว่าคนเขมร
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยอะครับ
คนไทยใช่ปะคนไทยทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับเอาไปขาย กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดครับ
อันนี้ของจริงปะคือที่ช็อปปะ
เหมื อนของจริงแต่มันไม่ใช่ของจริงถ้าของจริงมันจะอยู่ที่ ถุงกระดาษใบหนึ่งมันอยู่ที่500กว่าบาทนะคะ
มันไม่ใช่ดิ
การเดินทางของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นี้ จะเริ่มต้นจากประเทศจีน ซึ่งมี2เส้นทางหลักๆ ถ้ามาจากคุนหมิง จะผ่านบ่อแก้วของประเทศสปป.ลาว เข้าเชียงของ และเข้าไทยบริเวณชายแดนติดสปป.ลาว ส่วนสินค้าที่มาจากกวางสี ก็จะผ่านมาทางประเทศเวียดนาม เข้ามาทางชายแดนไทยสปป.ลาว และตลาดโรงเกลือ สินค้าแบรนด์เนมปลอมจากจีนส่วนใหญ่จะมีฝีมือที่ดีขึ้น แต่ที่ตลาดโรงเกลือส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าสินค้าเกรด B บวก ส่วนสินค้าเกรด A จะมาจากเซินเจิ้น และแยกชิ้นส่วนเข้ามาประกอบในไทย โดยเฉพาะนาฬิกาปลอมที่จะส่งเข้ามาเป็นชิ้นส่วนและประกอบติดแบรนด์ในไทย ซึ่งกรมศุลกากรก็จับในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้ เพราะไม่ได้ติดตราสินค้า และมีบางส่วนที่ส่งทางไปรษณีย์ซึ่งเคยประสานงานไปทางไปรษณีย์แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร จากนั้นก็จะมาประกอบในห้องเช่าเล็กๆ ไปจนถึงในรถตู้ เพราะไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อน ทำให้จับกุมได้ยาก การเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 อาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับตลาดตามชายแดนมากนัก แต่นั่นไม่ได้หมายถึงการมีมาตรการควบคุมสินค้าเพื่อไม่ให้ล้นทะลักมากจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตาม การปราบปรามสินค้าและการดำเนินคดีตามชายแดนจะทำได้ยาก เพราะปัจจัยหลักคือตัวสินค้ายังคงเป็นตัวทำกำไรหลักสำหรับผู้ค้าและผู้ขาย อีกทั้งตลาดชายแดนเป็นแหล่งค้าส่งค้าปลีกสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเขตหวงห้ามของทหาร ทำให้การจับกุมของหน่วยงานภายนอกเป็นไปด้วยความลำบาก ทีมข่าว AEC Today รายงาน